นี่มาเป็นเกียรติให้กับตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นของแบรนด์รักสกา
ก็วันนี้คุณแม่มาเป็นครอบครัวของรัสการแล้ว
อ่า รับมงใหม่
คิวเซรั่มแล้วค่ะค่ะ
เออค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาแบบว่า
เป็นไงบ้างคะ
เลือกคุณแม่มา
ก็ คือจริงๆชอบน้องแอมนะน้องแอมอ่ะ เขาเป็นผู้หญิงที่สู้มากคือไปเจอกันโดยบังเอิญที่รายการผู้หญิงทำมาหากินค่ะ แล้วน้องเป็นคนที่แบบโอ้โหสู้แล้วมานะคือนางเป็นบอสแล้วนะแต่นางไม่เคยแบบหยุดไลฟ์ขายของทำงานแบบเราเห็นการพูดคุยทุกอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเขาคือผู้หญิงทำมาหากินตัวจริงแล้วก็คือแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายๆคนนะ ที่แบบว่าเฮ้ยจริงๆเขารวยมากเลยนะแต่เขาก็ไม่ได้แบบทำตัวเป็นบอสเลยเขาก็ยังแบบวิ่งขายของทำทุกอย่างเพื่อให้สินค้าของตัวเองได้ขายดีได้ออกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่สุมั่นใจตรงไหนยังไงถึงได้ตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์เบอร์นี้
ก็คือต้องบอกว่าสินค้าทุกตัวที่เวลาลูกค้าไป talk ในรายการ เขาจะมีฝากพิธีกร นั่นแหละค่ะจุดเริ่มต้นก็คือเราได้ลองใช้ของเขาคือต้องบอกว่าผู้หญิงวัยอย่างแม่ คือวัย50 up
ค่ะ
หน้าเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมีทั้งฝ้าทั้งกระแก่นะ <laughs> ต้องบอกว่ากระแก่
เออ
ซึ่งเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันเขาช่วยเราจริงๆเราก็รู้สึกเฮ้ย
มันดีขึ้น
อะไรเ
มันมั่นใจขึ้นเนาะ
รามองข้ามไปได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆนะพอเราเอาของฝากมาใช้ที่บ้านน่ะ กลายเป็นว่า เด็กๆที่ทำอาหาร ทำสินค้าของแม่อยู่ที่บ้านนะคะ
อืม
เขาบอกอ้าวลูกพี่ใช้ด้วยเหรอพวกหนูก็ใช้เขาสั่งมาใช้ก่อนเราอีก
โอ
ก็คือเขาสั่งมาใช้ก่อนเราอีกคิวเซรั่มน่ะ
้ ค่ะเออ
นั่นแหละก็เลยมีโอกาสได้เจอน้องแอมบ่อยๆก็จนแบบว่าสุดท้ายก็ เหมือนกับว่า นุ่นเขาเป็นพรีเซนเตอร์ที่เหมือนกับ
อยู่แล้ว
อีกวัยหนึ่งสำหรับที่แบบผู้หญิงวัยสาวสะพรั่งใช่ไหมแต่สำหรับวัย
ค่ะ
a little bit older แบบคุณแม่
เออ
มันช่วยมากๆเลยมันตอบโจทย์มากๆเลย
ค่ะ แล้วหน้าสดแม่ก็มั่นใจถ้าแบบว่าไปไหน
โอ้แม่ที่ แบบสายสดอยู่แล้วอะสายมู
เออ
ไหนแม่ลอง
เลิก
ปลดหน้ากากปลดหน้ากากโชว์
แป๊บหนึ่ง
เออ
นิด
แป๊บหนึ่ง
เออ
เปิดโชว์นิดนึงแม่
แป๊บเดียวค่ะ
3 วิพอ
ได้ไหม
คือต้องบอกว่า
แม่ดึงลงก็ได้ค่ะ
ลงดึงลงก็ได้นะแม่นะ
เอาไม่ได้ไม่ได้เออ
ไม่มันเกี่ยว ตุ้มหูอยู่
โอ้สา
ความตึง
นิด นึงนิดนึงนิดนึง
อ่า
ใส่อย่างเดิมใส่อย่างเดิมเลยแม่
เอาแป๊บนึงนะถ่ายรูปก่อนนะ
แต่น่าจะโล
ถ่ายรูปก่อนก็ได้
ถ่ายรูปก่อน
แม่กล้องนี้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 
แต่ตึงจริงจึ้งจริง
ไม่หรอกก็ผิวคือ วัย54 ปีผิวเราขนาดนี้เราถือว่าพอใจแล้ว
เออ
นะคะทั้งที่คุณแม่นี่ก็แบบว่าโอ๊ยตากแดดตากลมนะ
อืม
แบบเป็นคนที่ลุยมากอะไรเงี้ยเราก็
วันนี้
happy
ก็ได้มาร่วมงาน
ใช่มาเป็นครอบครัวของรัชการแล้ว
ค่ะตื่นเต้นไหมครับวันนี้งานอลังการยิ่งใหญ่เลยนะแม่เนาะโอ้
รัชการ โอ้โหตื่นเต้นนะตื่นเต้นตั้งแต่เข้ามาไกล ไกลแล้วก็มีรถไฟขบวนรถไฟขวางทางแล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายออกไปอ้อมปอมอีก แล้วกลับมาก็หลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จ้ะ
แป๊บนึงนะคุณแม่ทราย เจ็บ
ห่วงใหญ่
โหลดแม่
ต่างหูใหญ่มากแม่ โอ้ยใหญ่กว่านี้แม่ก็เจอมาแล้วลูก
แม่ก็ชงเข้าเองตลอด
ไม่ได้เลยหมายถึงเจ้าหูต่างหูต่างหู
แม่ชงขนาดนี้
อ่า
ฮะ
แล้วยังไงคะครีมอันนี้คือแบบคุณแม่ทาให้สามีด้วยหรือเปล่าคะหรือยังไง
ทาด้วยกันหมดเลย
อ่าใช่ได้
ยิ่งผิวคือผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ยิ่งผิวฝรั่งนะ
โอ้โหเหมาะ
เขาแบบเขาจะแก่เร็วเป็นกระอะไรอย่างเงี้ย
กูอยากเป็นครอบครัวเรา
อะไรอะทำไม พวกเรานี่นะ
เออ จ้ะพี่หนูฝากสถานการณ์กันสำหรับเซรั่มตัวนี้ค่ะ
ก็ จากวันนี้ไปนะคะพี่สุก็จะเป็นครอบครัวของราชการเป็นครอบครัวของคิวเซรั่มแล้วอย่างเป็นทางการนะคะก็อยาก ให้ อยากฝากทุกๆคนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย อยากให้เชื่อมั่นเนาะอยากให้เชื่อมั่นอย่างตัวน้องนุ่นเองเขาก็เป็นเบอร์ต้นๆของบ้านนี้เมืองนี้เขาเลือกที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ เขาก็ต้องลองแล้วแล้วก็ผ่านแล้วด้วย ส่วนตัวพี่สุเองก็หากินมาจนถึงวันนี้แล้ว เอาจริงๆก็ต้องลองเลยนะคะเราถึงจะมาพูดได้อย่างเต็มปากนะคะ ก็อยากจะฝากคิวเซรั่มแล้วก็จากวันนี้ไปก็อาจจะเห็นบทบาทของแม่เองของพี่สุเองของป้าเองยายเอง อยู่กับคิวเซรั่มมากขึ้นนะคะก็ฝากทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะคะขอบคุณน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนนะคะที่มาทำข่าวให้กับ ครอบครัวราชการในวันนี้นะคะ
คุณแม่หนูขอไปในเรื่องข่าวอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะขออนุญาตคือมันช่วงนี้มันจะมีข่าวเรื่องจับเว็บนู่นเว็บนี้เกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในฐานะที่
ได้ค่ะ จ้ะจ้ะ
ลอตเตอรี่ออนไลน์สลากอะไรอย่างเงี้ยแม่
คุณแม่เองก็ เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ในเว็บนึงอะไรเงี้ยกังวลอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อในส่วนของแม่แม่ไม่กังวลค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่แม่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์ของเว็บไซต์ลอตเตอรี่ออนไลน์
ค่ะ
แม่พูดชื่อได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้
ของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ คือแม่คุยตั้งแต่แรกแล้วว่า
ครับ
เทาไม่เอา dark ไม่เอานะคะขอทุกอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ขอให้ขายในราคาที่กฎหมายกำหนด
อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าชื่อเสียงของเราเราสร้างของเรามา จากวันนั้นถึงวันนี้40 ปีแล้วนะแล้วมัน เราก็ยังอยู่ได้เพราะฉะนั้นเราจะโอเคค่าพรีเซนเตอร์มันมีแหละไม่ได้มากหรอกแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นสายงานที่เราชอบ มันเป็นอะไรที่ใช่
เรื่องที่เราชอบเออ
ลอตเตอรี่ การเสี่ยงโชคเราชอบมากเราก็
ค่ะ
happy ที่จะทำแต่ในขณะเดียวกัน happy แค่ไหนต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยทุกอย่างถูกต้องหมดนะคะ เขามีสลากใบจริงแล้วเขาก็ขายในราคา80 บาทด้วยแต่ส่วนที่เกิน80
เออ
บาทคือเป็นเขาแยกนะเป็นค่าบริการ
อืม
ต้องแยกให้ชัดเจนคือลอตเตอรี่น่ะ80 บาทแน่นอน ส่วนที่เกินไปอีก10กว่าบาทมันมีค่าบริการธรรมดาแหละก็เปิดเว็บมาก็มีระบบ system ทุกอย่างมีพนักงานอะไรต้องค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นเหมือนเรานะทำธุรกิจเราจะไม่ได้กำไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เราเข้าใจทุกอย่างเลยแต่ว่ามันเขาชัดเจนค่ะเขาชัดเจน
ค่ะ ตอนนี้มีกระแสข่าวเกิดขึ้นได้มีการโทรคุยกับทางเว็บไหมครับว่าเรามี
ผลกระทบไหมหรืออะไรมันมาถึงตัว
ต้อง ผลกระทบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกระทบยอดขายนะกระทบ
เราไหม
อ๋อ
ยอดขายเพราะว่าคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็ยังรู้สึกระแวงว่าจะมีปัญหาไหมซื้อไปแล้วจะได้ไหมนู่นนี่นั่นคือจริงๆต้องบอกว่าตรงเนี้ยตัวพี่เองอ่ะตัวพี่เอง
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่จากหงทองก็จริงนะเราเป็นนักพรีเซนเตอร์แต่เราซื้อเราไม่ได้ได้ฟรีนะ
ค่ะ เออ
เราก็ต้องซื้อของในราคาซึ่งทุกคนซื้อเหมือนกัน80 บาทค่าบริการปกตินะคะแล้วก็ ถ้าเราอยากได้ใบจริงเราบอกเฮ้ย ตอนใหม่ๆอ่ะ
อืม
เราไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ก็เอาจริงๆนะ
เออ
ก็ลองดูซิว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ย ก็เอาบอกส่งใบจริงมาให้เราที่บ้านก็ส่งมาจริงๆค่ะ
ค่ะ
ที่เราซื้อทั้งหมดก็ส่งมาให้เราเพราะฉะนั้นแต่ตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าเขาก็มีค่าส่งนะ
ค่ะ
เราก็ต้องจ่ายค่าส่งเอง
ก็คือมีค่าดำเนินการ
อืม
ใช่ใช่
แต่
แสดงว่ากระทบแค่ยอดขายแต่ว่าไม่ได้กระทบกับชื่อเสียงอะไร
อืม ใช่
ของตัว
ของ
ภาพ
โดยตรงพี่
แม่
ลักษณ์ที่แม่แบบไอ้นี่ไว้
อ๋อไม่จ้ะ
อืม
ในส่วนของแม่ก็คือ เขามีทั้ง paper มีทั้งทุกอย่างให้คนได้เห็นอยู่แล้วว่าทุกอย่างถูกต้อง
อย่างพอย้อนกลับไปตอนที่แม่รับพรีเซนเตอร์แม่ตรวจสอบยังไงว่ามันเป็นไหมขาวขาวสะอาดไหมสีเทาไหมสีดำเรามีความมั่นใจตรงนั้นยังไงบ้าง
แต่สำหรับ
เขาก็เอาเอกสารมาให้เราดูนะคะว่ามันขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็ไอ้เรื่องที่เอาจริงๆนะเราไม่ได้รู้ถึงลึกขนาดว่ามันมีการไปซื้อสลากจากโน่นจากนี่อะไรซับซ้อนขนาดนั้นแม่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นไอ้เราก็คนเล่นหวยปกติธรรมดา
ค่ะ
เป็นลอตเตอรี่ครับ
เอา ใช่
เสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคแม่
ลอตเตอรี่ ถึง ใช่ไหมฮะทีนี้ เราก็ไม่ได้รู้ลึกว่าการทำธุรกิจอย่างนี้มันจะต้องมีอะไรเงื่อนงำขนาดนั้นหรอก
จ้ะ จ้ะ
แค่ว่าเราขอสิ่งที่เราขอคือ อย่าขายเกิน80
ค่ะ
ค่าบริการคุณจะคิดเท่าไหร่คุณต้องทำให้ชัดเจน
อืม
ให้แฟนเพลงของเราที่ตามเรามาเนี่ยให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกเอาเปรียบนะ
อืม
ต้องสร้างความชัดเจนให้กับเขาอะไรเงี้ยแม่ก็คุยตรงๆแค่นี้แหละเท่าที่แม่สามารถคุยได้
แต่ก็ มีทีมช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมครับแม่
ไม่ค่ะแม่ก็อยู่กับพี่โจนี่แหละก็อยู่กันแค่นี้ทำกันแค่นี้ในระหว่างนั้นเราก็ทำงานกันอย่างเปิดอกกันแหละ
อืม ค่ะ
มีอะไรที่มันรู้สึกไม่ ตรงนี้มันรู้สึกที่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะก็แนะนำกันน่ะด้วยความที่แบบประสบการณ์อะไรอย่าง
มีคน มาถามหรือว่าเข้าใจผิดเยอะไหมคะกับข่าวจากเว็บนั้นแล้วมาเข้าใจว่าเป็นเว็บแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีนะ
ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลยจ้ะไม่มีเลย
ตอนเป็นข่าวพี่สุตกใจไหมฮะตอนที่แบบทางเว็บไซต์มีโพสต์
ไม่ค่ะไม่ตกใจไม่ตกใจ
พี่สุกลัวโดนการตรวจสอบไหม
เออ ถ้าตรวจสอบเราก็มั่นใจนะแม่ก็มั่นใจนะ เพราะว่าตรงนี้เขา คนเอาจริงๆนะเบื้องหลังก็เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ด้วยซ้ำ ที่เขาเป็น คนทำตรงนี้จ้ะ ซึ่ง เขารวยมากอยู่แล้วแล้วก็เขาเหมือนแบบ เขาคิดว่าเขาจะทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่ให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามในแง่
มั่นใจ กับบริษัท
ใช่ใช่คือเรามั่นใจนะเพราะตั้งแต่ตอนที่คุยกับเขาก็เรารู้ที่มาของเขาเขาไม่ได้มาจาก อะไรกระเรียกกระลาดอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถามแม่ระหว่างที่แม่ไปซื้อหวยออนไลน์กับหวยที่ตามแผงแม่ว่าเลขหาเลขง่ายกว่าไหมอันไหนหาเลขง่ายกว่ากัน
เอาตามใจแม่นะแม่ก็ว่าออนไลน์ตัว
หาเลขง่ายกว่า
ใช่มันจิ้มไปพุ่งกับปุ๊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 บมีไม่มีมันรันมาให้เลย แล้วก็ รันให้เลยกดจะเอาแบบ6ตัวถ้าฝันได้6ตัวก็กด6ตัว ก็กดเลยมันไม่มีมันก็จะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แม่เคยฝัน6ตัวตรงไหม
ก็งวดที่แล้ว ก็งวดที่แล้วนี่แหละ6ตัวตรงแต่ไม่ถูกสักตัว
ความฝันอันสูงสุดคืออะไรคะ
สำหรับคนชอบเสี่ยงดวง
เสี่ยงโชค
เอาจริงๆนะคนที่ชอบเสี่ยงโชคทุกคนนะก็หวังแหละที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง ถามว่าเราหวังไหมเราก็หวังแต่ว่ามันจะถูกมากถูกน้อยอะไรเงี้ยก็นิดนึงมันก็กระชุ่มกระชวยทั้งที่ถูกแล้วก็ไม่ได้คุ้มทุนแต่ว่าก็มีความสุข
<laughs>
แม่ถูกมากที่สุดเท่าไหร่คะ
ก็มีงวดที่ถูก656เลขท้าย3ตัวนั่นแหละที่ว่าถูก
จำแม่นเลยนะแม่
ที่ว่าท้ารูปปั้นไอ้ไข่อะล่ะตอนนั้นน่ะ ถ้า แน่จริงก็ให้แม่ถูกสิอะไรเงี้ย แล้วก็ขับรถไปแล้วก็เอารูปปั้นไปที่รถเนี่ยแล้วก็เอ๊ะจะซื้อเลขอะไรดีก็เลยไปเห็นทะเบียนรถตัวเองมัน565ก็เลยซื้อดันได้ ทั้งหมดตอนนั้นที่ได้600,000 กว่านะคะ เลขท้าย3ตัวนะ
แสดงว่าความฝันสูงสุดเราคือรางวัลที่หนึ่ง
ความใฝ่ฝันของทุกคนที่เสี่ยง ไม่ใช่แม่คนเดียว
งวดหน้าฝัน
แต่เอาจริงๆนะ ถ้าคนตามแม่มาซื้อในเว็บไซต์ที่แม่เป็นพรีเซนเตอร์แม่อยากให้เขาถูกนะ แม่เอา2ตัว3ตัวรางวัลข้างเคียงอะไรก็ได้แม่โอเคแต่รางวัลที่หนึ่งพี่แม่อยากให้ลูกค้าถูกเพราะว่า มันเหมือนแบบเนาะเราเข้าใจ
ส่วนใหญ่เวลาแม่แบบมีเลขจากความฝันหรือเลขจากอะไรเงี้ยแม่จะบอกให้ใน
โซเชียล
ไม่แม่ไม่ค่อยบอกแม่กลัว
กลัวอะไร
กลัวทัวร์เหรอแม่
ไม่ใช่กลัว
แสดงว่าเลขที่แม่บอก
ไม่ใช่กลัวเคลื่อนนะ เราเนี่ยอยากให้แม่นมาก เราอยากให้ทุกคนถูกตามเราแบบเลขที่เราพูดหลุดปากไปหรือเราโพสต์โน่นนี่นั่นน่ะอยากให้ทุกคนถูกตามเรามากๆเลย แต่มันบางทีมันไม่ถูกอ่ะ ไม่ถูกเราสงสารเขากลัวเดี๋ยวเขาจะมาทุ่มเทกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอช่วงนี้เขาเห็นว่าแม่เป็นแบบคนเก่งเลขเก่งๆมีแฟนคลับ inbox มาขอเลขเยอะไหมคะ
มีบางคนแบบ โอ้ยขอเถอะนะแม่ยายเป็นหนี้เป็นสินขอสัก3ตัวตรงๆอะไร
กราบไหว้กราบไหว้ไปเลยกราบไหว้ไปแล้ว
ใช่ประมาณแบบไหว้ขอพรเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อุ๊ยตายแล้วเขาเชื่อเราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เจ้าแม่สุนารี
เป็นสำนักสุนารี
เดี๋ยวจะเปิด
เปิดสำนัก
มีถึงขั้นมาบนบานศาลกล่าวไหมว่าถ้าแบบว่าอุ้ยถ้าถูกนะหนูจะแบบถวายนั่นถวายนี่อย่างเงี้ยแม่
เขาก็มีแบบว่าเดี๋ยวถ้าหนูถูก หนูจะจ้างแม่มาร้องเพลงนู่นนี่นั่น
โอ้
อะไรก็
มีไหมคะแม่คนที่ถูกเลขจากแม่
มีแต่อาจจะยังไม่เยอะแล้วมั้งเขาก็เลยแบบอาจจะยังจ้างไม่ได้
เออ
อย่างแม่พี่สุนารีเล่นหวยเล่นยังไงให้มันมีสติอะครับเหมือนบางคนเขาเล่นแบบว่าซื้
อะไรเงี้ย
ทุ่มเทแบบว่า
อเกินที่ถูกอีก
เล่นยังไงให้มีสติเหรอ บางทีเราก็ไม่มีสติ
ไม่มีคำแนะนำเลยทีเดียว
เอาจริงๆนะเอาอย่างงี้เรามีสตังค์อยู่สมมติเรามีตังค์1,000ก็เล่นไปสัก100 200พอ นะคะก็แบ่งส่วนเอา นะคะ25%ถูกไหมถ้า200ก็25%ถูกไหม ประมาณนั้น
แต่บางคนเขาจะ 75% เลยนะ
บางคนเล่น 150%อีก
เออ
ติดเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะเล่นก็ได้แต่ว่าแค่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน
จริงๆเวลาเราได้เลขมาแล้วเราถูก เรามีไปแก้บนไหมครับ
กระเทยหมดเลย
เรามีไปแก้บนไหมครับหรือว่าไม่มีการบนไหมถ้าได้เลขมาเรา
อะไรนะ
มีแม่มีไปแก้
ต้องไปพอถูกเราต้องไปแก้บนไหม
ไปทำบุญอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไปบนไหมแม่
ไม่แม่ไม่บ่นนะแต่แม่น่ะเหมือนกับว่าคือแม่เป็นคนทำบุญอยู่แล้วถูกแต่ว่าพอถูกเนี่ยก็จะทำเยอะเพิ่มขึ้นปกติก็ทำแต่พอถูกปุ๊บก็ไปบริจาคอาหารนู่นไปนู่นนี่เพราะแม่ทำบุญกับพวกน้องหมาน้องแมวพวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยทุกเดือนทำอยู่ตลอดโอ้โนโนโนทำอยู่ตลอดอยู่แล้ว
แต่ละเดือนก็จะมีการขิงกันด้วยนะแม่แต่ละงวดกับแก๊งเราอย่างพี่ไฮายอย่างเงี้ย
แข่งกันไหมแม่แข่งกันไหม
ก็ ยังให้ฮายเอง
ตอนนั้นเขาเอาแผงมาแล้วนะ
ถามว่าเอ๊ะงวดนี้ชอบเลขอะไรวะ
เออ
เราบอกเลขสมมุติว่าเฮ้ยเจ๊ชอบ3อ่ะ เนี่ยหนูว่า5มาหนูว่า8มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยบอกว่าก็ชอบใครชอบมันนะมันเป็นเซนส์ความรู้สึกใครรู้สึกมันน่ะ เป็นอย่างนั้นน่ะ
สถิติแม่ถูกแบบติดต่อกันกี่งวดนะคะ
โอ้ยแม่เป็นสิบสิบงวดนะแม่เคย ตอนที่พ่อเสียใหม่ๆอ่ะ
งวดหน้า
ตอนที่พ่อเสียใหม่ๆบอกเลยว่าปีหนึ่งมี24งวดแม่ถูกประมาณ20งวดนะ
โอ้โห
จริงๆพ่อมาให้จริงๆพ่อมาให้จริงๆจ้ะ
งวดหน้าแม่ฝันยัง
แล้วอย่างงวดหนึ่งซื้อสูงสุดเท่าไหร่ที่เคยซื้อครับ
เออแม่เคย เทหน้าตักหมดเท่าไหร่
ประมาณ 60,000
โอ้
โอ้
โอ้ยังไม่ถึงแสน
ได้คืนไหมได้คืนไหมครับ
ได้กำไรไหมแม่
ก็แล้วแต่นะแต่ว่าถัวเฉลี่ยณวันนี้นะ ก็ยังกำไรอยู่
ได้ เอ
อ่
เพราะว่าจะ
อ
า
จดไว้
อ่ะแม่สุดท้ายแล้วสุดท้ายในการเล่นหวยของเราความสุขมันอยู่ตรงไหนครับ
ความสุขมันได้ลุ้น
หัวใจมันจะวายเอานะครับ
มันได้ลุ้นได้ลุ้นแล้วก็ไม่รู้ มันเอาจริงๆนะ มันมีความสุขเพราะว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ เอาง่ายๆเผื่อว่าจะมีโชคเราก็อยากมีโชคใหญ่ด้วยกันทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
ทุกคนเกิดมาแต่ว่าแม่ก็เชื่อนะว่าการถูกหวยมันไม่ใช่เรื่องปกติที่คนทั่วไปจะถูกมันเหมือนเป็นต้องทำมา มันเป็นบุญที่เขาต้องทำต้องสร้างของเขามาเห็นไหมคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือเหมือนชาติปางก่อนเขาทำของเขาไว้เขาฝากของเขาไว้ถึงเวลา
ได้บุญ
เขาก็ต้องมาเบิกใช้เทวดาก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อแบบนั้นน่ะ
ถ้าสองตัวจะบอกหน่อยไหมครับงวดนี้เป็นแนวทาง
ไกลไกลเป็นไกลไกลเป็นไกลไว้นิดนิด
แกล้งอะไรอย่างเงี้ยแม่
แกล้งหลุดปาก
หัวหรือปลายหรือหาง
เลขพ่อก็ได้บอกเลขพ่อก็ได้
บ้านเลขที่น้องแอมอะไรอ่ะ
เรื่องที่อะไร
บ้านเลขที่เขาอะไรอ่ะ
บ้านเลขที่อะไร
จะไปหา
สรุปมีบ้านสามหลัง
แค่เนี้ย
<laughs> อ่ะแม่
ก็ แปลงก็สามหาง
พลอยขอ อ่ะหนูขอถามนิดนึงเห็นว่าไปสร้างฝายสร้างคืออะไรที่อุทัยใช่ไหมแม่เป็นเออ็
อ๋อเป นบ่อเก็บน้ำก็คือขุดเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ตั้งโซลาร์เซลล์
เออ ค่ะ ค่ะแม่ดู
แล้วก็เป็นบ่อจะไปทำบ้านอยู่บ้านพักอะค่ะ
เออ แม่ดูอินแม่ดูอินกับตรงนี้เหมือนกันแบบตื่นเต้นกับการเห็นพัฒนาการการก่อสร้าง
อุ้ยแบบมีความสุขมาก
เออ
เราเป็นคนชาวไร่ชาวนาเวลาเราเห็นน้ำเต็มบ่อเต็มสระแล้วเรามีความสุขมาก
ค่ะ ค่ะจุดเริ่มต้นในการที่จะไปทำตรงนี้แม่นึกยังไงถึงได้แบบอยากตั้งตรงนี้ครับแม่
ก็คือจริงๆอ่ะทำไปที่โคราชแล้ว
ค่ะ
แต่โคราชก็จะเป็นบ่อเป็นวิวอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นนากว้างๆแต่ก็จะมีสระน้ำมีอะไร
เออ
แต่ บังเอิญไปเห็นที่ตรงนี้ที่อุทัยก็เลยไปดู
ค่ะ
survey ดูแล้วมันชอบ
เออ
มันเหมือนจะเป็นแบบ
ของเรา
ของเราด้วยแหละกำหนดมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเลขทางหลวงเลขโฉนดเลขอะไรมันคือเลขพ่อเราทั้งหมด
อ๋อ
แล้วเราก็ไปดูมาหลายแปลงมากเลยแต่แปลงเนี้ยเหมือนถูกกำหนดมา
อันนี้ก็คือตั้งใจจะสร้างบ้านที่นั่นด้วย
ใช่ใช่ค่ะก็จะเอา
หลาย หลายคนจะมองว่าแม่จะไปอยู่ตรงนั้นถาวรเลยไหมหรือ
ไม่ก็คือทำงานปกติแต่ตรงนั้นเป็นบ้านพักเวลาสมมติมีวันหยุดบ้างเราก็ได้กลับไปบ้านกรุงเทพก็อยู่นั่นแหละเวลาทำงานก็นั่นแหละค่ะ
เออ เออ ค่ะ ถ้ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะเป็น feel ไหนครับบ้านสวน
มันจะเป็นเหมือน ฟาร์มของฝรั่งอ่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นฟาร์มแบบเขาเรียก เป็นฟาร์มเนาะบ้าน
จ้ะจ้ะก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอย่าง
ใช่ค่ะก็ปล่อยปลาธรรมชาติอาจจะมีไก่มีเป็ดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีควายที่ไปช่วยชีวิตเข้ามาไถ่
เออ ค่ะ แต่ยังทำงานอยู่นะยังไม่แบบว่าไปวิถีตรงนู้นนะ
นะคะ ทำค่ะโอ้ เรื่องงานแม่สู้ตาย
<laughs>
แม่สู้ตายถ้าตราบใดคนยังจ้างแม่ก็ทำไป
ค่ะ
จ้าค่ะ
โอเค